และรูปแบบของการจัดวางแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์
และรูปแบบของการจัดวางแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์
ความหมายของเป็นอุปกรณ์สำหรับนำเข้าข้อมูลขั้นพื้นฐาน
แป้นพิมพ์
ทำหน้าที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับระบบคอมพิวเตอร์ โดยส่งคำสั่งหรือข้อมูลจากผู้ใช้ไปสู่หน่วยประมวลผลในระบบคอมพิวเตอร์
การจัดวางแป้นพิมพ์ ควรดึงถาดวางคีย์บอร์ดให้เข้ามาอยู่ใกล้ๆ การจัดวางแป้นพิมพ์ การวางเมาส์ควรวางให้ใกล้กับคีย์บอร์ดมากที่สุด รูปแบบของแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์ 1. แป้นพิมพ์แบบ Comfort เป็นโปรแกรมที่มีสำหรับการใช้งานคีย์บอร์ดบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ส่วนประกอบของแป้นพิมพ์ 1. กลุ่มตัวอักษร 2. กลุ่มควบคุม 3. กลุ่มฟังก์ชันคีย์ 4. กลุ่มคีย์เคลื่อนย้ายคอร์เซอร์ 5. กลุ่มตัวเลข ผังของแป้นพิมพ์ 1. แป้นควบคุม 2. แป้นนำทาง 3. แป้นฟังก์ชัน 4. แป้นพิมพ์ตัวเลข 5. แป้นตัวพิมพ์
แบบทดสอบหลังเรียน สแกน QR Code เพื่อทำการทำแบบทดสอบหลังเรียน เพื่อประเมินความสามารถในการเรียนรู้ของผู้เรียนในเนื้อหาวิชาที่เรียนว่า มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใด และเข้าใจ